สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราซีสตอง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราซีสตองปุกกี้ค่ะ
ข้าวโอ๊ตครับ
ทำอะไรน่ะ
เอ้า เราก็หั่นกัญชาอยู่ไง เราจะเอาไปใส่ในอาหารอ่ะ
ใส่ในอาหารโอ๊ตรู้ไหมว่ากัญชาใส่ในอาหารไม่ได้นะ
จริงเหรอ
จริงสิ ซึ่งมีข่าวมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ซึ่งผู้ปกครองและลูกชายวัย6 ขวบของเขาค่ะ อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะ ไม่คาดคิดว่าขนมรูปน่องไก่ที่ลูกชายของตนได้ทานเข้าไปนะคะ มีส่วนผสมของกัญชานั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้เด็กคนนี้นะคะ ที่มีอาการสมาธิสั้นอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งมีอาการที่รุนแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะทำให้เด็กนะคะ มีอาการอยู่ไม่นิ่ง กระโดดโลดเต้นปีนป่ายมากกว่าปกติค่ะ ก่อนที่จะนอนหลับไปนานมากกว่า 11 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
โห กัญชานี่มันร้ายแรงขนาดนี้เลยเหรอครับกี้
ใช่ค่ะ ซึ่งกัญชามีฤทธิ์ร้ายแรงมากกว่าที่ทุกคนคิดอีกนะคะ งั้นเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกับละครสมมุติของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
พี่กี้รีบๆหน่อยผมหิวแล้ว
โห รีบกว่านี้หลวงตาก็ถามหาดิน้อง ว้ายยายคิงไฮไฮค่ะเพื่อนสาว
มาค่ะไปกินชาบูกัน โอเคน้องก้องรีบขึ้นไปเร็วพี่เตรียมชาบูไว้ละ รับรองอร่อยเหาะ
โห ไปค่ะน้องก้อง นี่คิงเตรียมของไว้ครบหรือยัง
โอ้ยฉันเตรียมไว้เยอะมากพวกแกกินให้หมดละกัน
3 คนอะนะ ไม่ใช่สิ 4 คน
มาค่ะถึงละ
โอ้ยร้อนมากค่ะ ปิดประตูเลยน้อง
อ้าวเฮ้ยก้องเอ้ย
เฮ้ยเอก เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
สบายดีดิคิดถึงอ่ะไม่เจอนานเนี่ย
เออคิดถึงว่ะ
เออไปกินชาบูกันไปเนี่ยพี่เราเตรียมมาแล้วไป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 
ไปไปไป
ทำไมมันเหี่ยวจังวะ แต่ไม่เป็นไรใช้ได้แหละ นี่แหละ เคล็ดลับความอร่อย ใส่ไปเยอะเลย
โห น่ากินมากอะ อ้าว ไอ้นี่มีจานแล้วเนี่ย ไหนจานฉันละคิง
อุ๊ยฉันลืมว่ะเดี๋ยวไปเอาให้ละกัน
ปาโถ เออ เดี๋ยวฉันไปช่วยกันละกัน นี่ของน้องก็ยังไม่มีเลย
โอเคมา
เดี๋ยวผมไปหยิบน้ำจิ้มก็ได้
เออ ดี ช่วยกันนะ เดี๋ยว ห้ามแอบกินนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน
ไม่ไหวแล้วเด้อ
อ้าวไหนบอกให้รอไงนี่แอบกินใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยพี่ก็มันหิวอ่ะ
โอ้โห
ไม่รอเลยกล้อง
ต้องโดนแล้วแหละ อ่ะจาน
เฮ้ยสุกแล้ว กินเร็ว
เออกินก่อนเลยแป๊บเดียว
เลย
เอ้า ไอ้กล้องเป็นไรอ่ะ
มันเป็นไรวะ
เฮ้ยกล้อง
เอากล้องเป็นไรอ่ะ
เป็นไรวะ
เฮ้ยกล้อง
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
กล้องเป็นไรเนี่ย
คิงแกใส่อะไรลงไปในชาบูปะเนี่ยทำไมน้องเป็นงี้อ่ะ
เราแค่ใส่ใบกัญชาลงไปนิดเดียวเองอ่ะไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
กัญชาเหรอและคิงรู้ป่าวว่ากัญชาไม่ควรใส่ลงไปในอาหารอ่ะทำอะไรทำไมไม่บอกอ่ะ
พี่หยุดก่อน ผมว่าพากล้องไปโรงพยาบาลดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นหนักกว่านี้
ไปเถอะกล้อง เป็นยังไงกันบ้างคะกับละครสมมุติของเราเข้าโอ๊ตคะเห็นหรือยังว่าผลกระทบของกัญชาเนี่ยมันร้ายแรงแค่ไหน
เห็นแล้วครับกี้วันหลังโอ๊ตจะไม่ยุ่งกับกัญชาอีกแล้วครับ
ดีมาก
แต่เมื่อกี้เนี่ยนักแสดงหน้าคุ้นๆอยู่นะครับ
ตายแล้ว
ครับงั้นเราไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆกันดีกว่าว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้กัญชาในอาหารกันครับไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่สองคนเคยรับประทานอาหารที่ประกอบไปด้วยใบกัญชาบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ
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 ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะครับ
เคยครับผม
เคยครับ
ไม่เคยครับผม
แล้วพี่คิดว่าอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีครับ
ไม่ดีต่อสุขภาพครับผม
ผมคิดว่าไม่ดีนะครับ
ผมคิดว่าไม่ดีเหมือนกันครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า เหมือนกับกัญชาเป็นแบบสิ่งเสพติดถ้าใช้มากเกินไปแบบนี้ครับ
กัญชามันก็แบบว่ามีสารอันตรายครับ
มันก็ดีนะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ
แล้วแต่เรานำมาปรุงเป็นอาหารอย่างไร
พี่สองคนคิดว่าส่วนใดของใบกัญชาเนี่ยมันอันตรายมากที่สุดครับ
น่าจะเป็นแบบลำต้นนะเป็นเขาเรียกว่าหลีครับบ้านผม
ดอกมันครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าดอกมันเวลาสูบเยอะๆมันจะแบบทำให้มึนเมามึนหัวได้ครับ
มันมีผลข้างเคียงหรือความรู้สึกที่ได้รับประทานไปมันมีบ้างไหมครับ
ถ้าเป็นความรู้สึกนะครับก็คือแบบมันจะทำให้เราแบบรู้สึกกินได้ครับกินได้เยอะครับ
แล้วมันก็ทำให้มึนเมาด้วยครับ
ผมขอ3คำเกี่ยวกับกัญชานะครับ
เยิ้มสุดๆ
ยันสุดๆครับ
มันฟินมาก
และนี่นะครับคือความคิดเห็นของผู้คนส่วนใหญ่ที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการนำใบกัญชามาประกอบอาหารครับผมต่อไปนะครับเราไปฟังข้อเท็จจริงจากผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเภสัชกรหญิงอัจฉริยาฟองศรีเภสัชกรชำนาญการจากกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ ค่ะก็กัญชาเนี่ยค่ะก็เป็นพืชสมุนไพรที่มีทั้งคุณแล้วก็ทั้งโทษนะคะซึ่งหลักๆเนี่ยกัญชาจะมีสารสำคัญที่เรียกว่าสาร CBD นะคะก็คือแคนนาบิไดออลนะคะแล้วก็สาร THC นะคะหรือว่าเตตราไฮโดรแคนนาบินอลนะคะสองตัวนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นสารที่จะมีคุณสมบัติที่มีฤทธิ์กับร่างกายนะคะซึ่งส่วนมากเนี่ยสารพวกนี้ค่ะมันจะถูกผลิตอยู่ในต่อมเรซินของกัญชานะคะซึ่งเราจะเรียกว่าขนมีต่อมซึ่งปกติแล้วเนี่ยทุกส่วนของกัญชาเนี่ยก็จะมีขนมีต่อมหรือว่าทั้ง CBD หรือ THC เนี่ยอยู่แล้วนะคะแต่ส่วนของพืชที่มีหนาแน่นมากที่สุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ช่อดอกของต้นกัญชาเพศเมียค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะตอบว่าส่วนไหนของกัญชาที่มีอันตรายมากที่สุดเนี่ยก็คือส่วนของช่อดอกของกัญชาเพศเมียค่ะทีนี้ก็อยากจะมาขยายความให้ฟังนิดนึงนะคะว่าไอสาร CBD กับ THC ที่เราว่ามันมีฤทธิ์เนี่ยมันมีฤทธิ์อย่างไรนะคะก็คือตัว CBD เนี่ยจะมีฤทธิ์ค่อนข้างเป็นไปในทางบวกนะคะก็จะมีผลในการลดความวิตกกังวลทำให้เกิดความผ่อนคลายลดอาการปวดนะคะช่วยให้นอนหลับดีขึ้นแล้วก็จะไม่มีฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะคะแต่ส่วนตัวร้ายเนี่ยก็คือตัว THC ค่ะหรือเราจะเรียกกันว่าสารเมานะคะก็จะเป็นสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทซึ่งตัวนี้เนี่ยค่ะถ้าเราได้รับ THC มากเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างเช่นทำให้ความดันโลหิตเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงใจสั่นสติแปรปรวนนะคะประสาทหลอนนะคะแล้วก็เกิดอาการหวาดระแวงนะคะความจำระยะสั้นแย่ลงแล้วก็จะส่งผลต่อสมองได้โดยเฉพาะนะคะในกลุ่มเด็กๆที่มีอายุน้อยกว่า 25 ปีค่ะมีการศึกษาจำนวนมากที่ยืนยันแล้วว่าหากได้รับสาร THC ไปตั้งแต่ในช่วงที่เป็นวัยเด็กเนี่ยค่ะก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของเนื้อสมองค่ะ ค่ะสรุปสั้นๆเลยนะคะก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยถ้านำใบกัญชามาทอดนะคะทางกรมอนามัยเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ 1-2 ใบสดต่อ 1 เสิร์ฟ 1 เสิร์ฟก็คือการรับประทานปกติของเราใน 1 ครั้งเนี่ยนะคะส่วนการปรุงด้วยวิธีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผัดแกงต้มนะคะหรือว่าเอาไปผสมในเครื่องดื่มเนี่ยกรมอนามัยแนะนำให้ใช้แค่ 1 ใบสดค่ะส่วนในเรื่องของการอนุญาตนะคะก็จะขอชี้แจงเป็น2ประเด็นนะคะก็คือในเรื่องของอาหารที่แปรรูปนะคะอาหารแปรรูปคืออะไรอาหารแปรรูปก็คืออย่างเช่นที่มีการปรุงแล้วก็นำมาบรรจุในภาชนะบรรจุอย่างเช่นทำเป็นเครื่องดื่มนะคะหรือว่าอาหารพร้อมปรุงต่างๆอย่างเนี้ยเขาก็เรียกว่าอาหารแปรรูปนะคะก็จะต้องมีการขออนุญาตจากอย.นะคะซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยอย.กำหนดเอาไว้นะคะว่าอย่างที่หนึ่งเลยก็คือส่วนที่เอามาใส่ในอาหารไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของช่อดอกนะคะส่วนเรื่องของกำหนดปริมาณที่ให้ใส่ไว้ในอาหารเนี่ยนะคะก็มีกำหนดว่าในการบริโภค1ครั้งเนี่ยนะคะเขาจะดูที่สาร THC ค่ะว่าจะต้องไม่เกิน 1.6 มิลลิกรัมต่อ 50 กรัมนะคะแล้วก็มี CBD ไม่เกิน 1.41 มิลลิกรัมต่อ 50 กรัมค่ะ นอกจากนั้นแล้วสิ่งสำคัญนะคะก็คือบนฉลากอะค่ะผู้ผลิตจะต้องมีการกำหนดคำเตือนเอาไว้นะคะก็คือได้แก่คำเตือนว่าเด็กสตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตรไม่ควรรับประทานนะคะแล้วก็หากมีการผิดปกติจะต้องหยุดรับประทานทันทีมีการแจ้งเตือนสำหรับผู้ที่แพ้หรือไวต่อสาร THC หรือ CBD ให้ระวังในการรับประทานนะคะแล้วก็อาจจะเกิดการง่วงซึมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลค่ะในประเด็นต่อไปก็คือในอาหารปรุงสำเร็จนะคะอาหารปรุงสำเร็จเนี่ยก็คืออาหารอย่างเช่นพวกแกงหรือว่าผัดต่างๆที่เราไปซื้อแล้วก็รับประทานโดยตรงที่ร้านนะคะอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าอาหารปรุงสำเร็จนะคะก็ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องขออนุญาตในการจำหน่ายนะคะแต่ว่าผู้ขายที่ร้านเนี่ยจะต้องมีการทำป้ายแจ้งเตือนนะคะก็คือจะต้องแสดงข้อความหรือป้ายสัญลักษณ์ที่ว่าให้ผู้ซื้อทราบว่าสถานที่นี้จำหน่ายอาหารที่มีกัญชาหรือกัญชงอยู่นะคะแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็คือถ้าในเมนูอาหารนะคะก็จะต้องมีการแจ้งว่ามีเมนูไหนบ้างนะคะที่มีการใช้กัญชาเป็นส่วนประกอบนะคะต่อไปเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำข้อเสนอแนะหรือว่าข้อแนะนำในการบริโภคให้ปลอดภัยนะคะก็จะคล้ายๆกันกับอาหารแปรรูปก็คือจะต้องมีการแจ้งเตือนว่าห้ามบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีสตรีมีครรภ์หรือว่าสตรีให้นมบุตรเนี่ยรับประทานนะคะแล้วก็แจ้งเตือนในเรื่องของอาการแพ้ต่างๆแล้วก็ในส่วนที่รับประทานกัญชาแล้วอาจจะเกิดอาการง่วงซึมก็ให้หลีกเลี่ยงในการขับขี่ยานพาหนะหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลค่ะ
สำหรับเรื่องราวในวันนี้หวังว่าจะเป็นความรู้และข้อคิดให้ใครหลาย ๆ คนที่คิดจะลองกัญชานะคะ
ครับและเวลาของเราสองคนก็ได้หมดลงนะครับ พวกเราสองคนก็กล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ